สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับ ZENO ครับ แม้ว่าดิสนีย์แลนด์นะครับจะเป็นสวนสนุกที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่สวนสนุกที่เกิดขึ้นมาเป็นที่แรกนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งสวนสนุกเหล่านี้นะครับเกือบทั้งหมดนะครับเริ่มต้นจากการเป็นที่ดินส่วนตัว แล้วเปิดให้บุคคลทั่วไปมาปิกนิกครับผมตั้งแคมป์พักผ่อนเพื่อความบันเทิงและสวนสนุกเหล่านี้นะครับที่นะครับปัจจุบันยังคงเปิดให้บริการอยู่นะครับเรียกว่าอยู่กันมายาวนานกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็มีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้เราจะมาดูกันเลยนะครับอันดับที่แปดนะครับโกนาลันนะครับเปิดครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสามนะครับสถานที่ก็คือสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับในสวนสาธารณะนะครับมีเครื่องเล่นประมาณสามสิบแห่งครับรวมถึงรถไฟเหาะเจ็ดตัวครับมีบ้านผีสิงเกมและวงล้อแห่งโชคลาภครับและยังมีของว่างแผงขายอาหารฟาสต์ฟู้ดครับตลอดจนร้านอาหารและบาร์นอกจากนี้ยังมีฟลอร์เต้นรำครับและมีคอนเสิร์ตมากกว่าหกสิบครั้งต่อปีครับโดยมีนักร้องระดับโลกหลายคนเป็นแขกรับเชิญอีกด้วยนะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปแล้วครับยังมีการสร้างบ้านผีสิงใหม่ๆเข้ามาหลายหลังครับและในช่วงฮาโลวีนครับสวนสนุกแห่งนี้นะครับยังตกแต่งด้วยฟักทองหุ่นไล่กาและใยแมงมุมให้บริการในช่วงฮาโลวีนตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงนั้นอีกด้วยครับอันดับที่เจ็ดครับไอเดอร์ไวและซ็อกโซนนะครับตั้งอยู่ที่ลิโกเนียเพนซิลเวเนียของประเทศสหรัฐอเมริกาครับก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดครับซึ่งเป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในเพนซิลครับและสวนสนุกที่สามที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาครับที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นสวนสาธารณะของครอบครัวเมลอนนะครับมานานกว่าหนึ่งร้อยปีครับและประมาณปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับลูกชายของเขานะครับร่วมกันทำงานเพื่อปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์และเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นสวนสนุกและยังมีหนึ่งในรถไฟเหาะที่เก่าแก่ที่สุดอีกด้วยครับ เรียกว่า Roller Coaster นะครับอันดับที่หกนะครับ Cedar Point ครับตั้งอยู่ที่แซนดัสกี้โอไฮโอของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบครับไม่เป็นเพียงแต่สวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับสองในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นที่รู้จักในนามของเมืองหลวงของรถไฟเหาะของโลกอีกด้วยครับประวัติของมันนะครับมีอายุย้อนไปถึงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบครับพื้นที่ดังกล่าวถูกเปิดเป็นชายหาดสำหรับอาบน้ำสาธารณะครับรถไฟเหาะแห่งแรกของสวนสาธารณะเปิดให้บริการในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบครับและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Cedar Point ได้เพิ่มเครื่องเล่นอื่นอีกมากมายจนปัจจุบันนะครับมันมีรถไฟเหาะมากถึงสิบหกแห่งครับซึ่งมากเป็นอันดับสองของโลกครับ อันดับที่ห้านะครับฮานายะชิกินะครับเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสามครับ ตั้งอยู่ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ สวนสนุกแห่งนี้นะครับเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นและเก่าแก่เป็นอันดับที่ห้าของโลกครับเดิมทีสวนสาธารณะขนาดเล็กแห่งนี้เปิดให้บริการในฐานะสวนดอกไม้และจะมีดอกไม้ประเภทดอกโบตันและดอกเบญจมาศเป็นส่วนใหญ่นะครับไปๆมาๆนะครับสถานที่นี้ก็ถูกติดตั้งเครื่องเล่นชิ้นแรกครับ และมีการขยับขยายเรื่อยมาครับสถานที่ท่องเที่ยวยังมีสัตว์อยู่ด้วยนะครับมันก็จะออกแนวคล้ายๆสวนสัตว์อยู่หน่อยๆนะครับมีการกำเนิดของลูกเสือโคร่งและลูกสิงโตด้วยครับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งนี้ก็คือโรงเรียนนินจาครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรฝึกนินจาภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับมีการสอนฟันดาบครับเทคนิคการหลบหนีและศิลปะการต่อสู้อีกด้วยนะครับ อันดับที่สี่ครับทะเลสาบคอมพาวครับผมตั้งอยู่ที่บริสตอลคอนเนตทิคัตสหรัฐอเมริกาครับเปิดครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหกครับ เป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาและเก่าแก่เป็นอันดับที่สี่ของโลกครับทะเลสาบแห่งนี้นะครับถูกใช้ครั้งแรกสำหรับการปิกนิกและบาร์บีคิวสำหรับครอบครัวครับ อุทยานแห่งนี้ประสบปัญหาพื้นที่รกร้างและไม่ดึงดูดผู้คนครับหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนเจ้าของใหม่และการปรับปรุงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ สวนสาธารณะแห่งนี้ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งและยังได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันอันดับที่สามนะครับสวนทิโวลีครับตั้งอยู่ที่โคเปนเฮเกนของเดนมาร์กนะครับเปิดครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสามครับได้รวมเอาสถานที่ท่องเที่ยวมากมายตกแต่งด้วยสไตล์ตะวันออกครับโลกในจินตนาการที่แปลกใหม่ของโรงละครเวทีสำหรับวงดนตรีครับร้านอาหารและร้านคาเฟ่มีสวนดอกไม้และเครื่องเล่นต่างๆครับหลังจากมืดแล้วโคมไฟสีต่างๆก็ส่องสว่างในสวนดอกไม้และสวนสนุกของทิโวเลียก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกจนวอลต์ดิสนีย์นะครับไปเยี่ยมชมหลายครั้งและหาแรงบันดาลใจก่อนจะเปิดเป็นดิสนีย์แลนด์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าสถานที่ท่องเที่ยวที่รู้จักกันดีที่สุดของทิโวเลียก็คือรถไฟเหาะไม้ที่เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ทำให้เป็นหนึ่งในสวนสนุกของโลกที่มีรถไฟเหาะไม้ที่เก่าแก่ที่สุดอีกด้วยนะครับอันดับที่สองนะครับเวสเทลพาเตอร์นะครับเปิดเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหกนะครับที่ประเทศออสเตรเลียครับเป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกครับก่อนจะเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหกครับอุทยานแห่งนี้เคยเป็นที่ล่าสัตว์ของจักรพรรดิ ไม่นานหลังจากนั้นจักรพรรดิโจเซฟที่สองได้กำหนดให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับบาร์ของว่างและร้านอาหารก็เริ่มปรากฏขึ้นนะครับ ราวปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าโรงละครหุ่นกระบอกเวนิสในกรุงเวียนนาได้ก่อตั้งขึ้นครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับบางส่วนของพาต้านะครับและพื้นที่โดยรอบได้รับความเสียหายและสวนสาธารณะก็ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ด้วยความช่วยเหลือของของเอกชนทุกวันนี้แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานคือวีเนอร์ลีเซนลาดนะครับคือชิงช้าสวรรค์ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่รู้จักกันดีที่สุดของเวียนนาครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ Dyrehaven Bakken นะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กครับ เปิดเมื่อปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับ เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ ตามที่ Guinness World Record ได้จดบันทึกไว้ครับ มันเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับ อุทยานนี้ยุคแรกครับอยู่ในพื้นที่ล่าสัตว์ของราชวงศ์ครับ และไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม จนถึงปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ครับ จึงเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้าชม เริ่มแรกอาจเป็นสถานที่สำหรับรับน้ำพุสะอาดนะครับของประชาชนครับ แต่วันนี้นะครับได้กลายเป็นสวนสนุกที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องเล่นและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยครับ บัสเกนนะครับเป็นที่ตั้งของรถไฟเหาะห้าแห่งครับ ซึ่งมีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือรัชเชอร์เบนนันนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟเหาะที่เปิดมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับยังเป็นที่ตั้งของสวนสนุกและเครื่องเล่นเล็กๆมากมาย ที่เหมาะสำหรับทุกวัยให้ทุกคนมาเที่ยวเล่นพักผ่อนได้นะครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดของโลกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ